สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับ วันนี้มาชมลูกเขาคันนะฮะหรือว่าเถาคันนะเขาจะมีความเป็นพิษอยู่นะครับ ถ้าเรากินแบบนี้มันจะคันนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำแกงส้มนะครับเขาจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวนะครับ ผมรู้จักเขาครั้งแรกเนี่ย ก็คือที่ร้านอาหารป่าแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ตอนนั้นจะเป็นแกงส้มเขาคันกระรอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นเมนูพิสดารนิดนึงนะแต่เขาคันเนี่ยก่อนที่เราจะเอาไป ปรุงอาหารได้เนี่ยเราต้องต้มเขาให้สุกนะฮะแล้วก็บีบเขาให้แตกนะครับเราจะลดความเป็นพิษของเขาในการทำให้เราคันได้นะครับ นี่คือผลที่เขาสุกแล้วนะครับ เขาคันพวกนี้ผมเอามาสองลูกสุกๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มาปลูกไว้ ตอนหลังเขาก็เริ่มจะลามไปทั่วนะฮะมี เกิดหลายที่เนี่ยใบเขาจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่า นี่คือดอกของเขานะ เนี่ยนะครับ หลังจากมีดอกแบบนี้เป็นเถาเลื้อยนะแล้วเขาจะเอาเป็นลูกเขียวลูกเขียวเนี่ยคือที่เราเอาไปใช้นะครับ แบบนี้นะครับต้องใช้ปริมาณเยอะพอสมควรนะในการทำอาหารนะ หลังจากนั้นเขาก็จะสุกเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับอารมณ์เหมือนองุ่นนะเป็นเถาองุ่นนะครับเพื่อนๆ เริ่มจากเขียวแล้วไปม่วงม่วงเนี่ยก็คือแกะมีเม็ดข้างในแล้วก็เอาไปปลูกได้นะครับ เนี่ยนะ ตอนนี้เขาก็เลื้อยมาอยู่แถวนี้ถ้ารกไปเราก็รื้อออกได้นะครับ ถ้าเกิดไม่รู้สึกรกมากเราก็เก็บเขาไว้นะ เนี่ยนะครับตรงนี้มาขึ้น เยอะแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ เขาคันนะภาษาใต้เรียกเขาคันนะก็คือเถาคันนะนะครับ เหมือนเป็นพืชประในป่าอะไรเงี้ยนะแต่เอามาปลูกได้นะครับ ใบเขาจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเหมือนองุ่นเลยนะฮะเป็นองุ่นลูกเล็กๆนะ อย่าลืมนะครับมีพิษนะเวลากินแต่ก็ต้องต้มให้สุกก่อนแล้วก็เอาไปบี้ให้แตกแล้วก็ไปใส่ในแกงส้มอีกทีเขาจะกลายเป็นแกงส้มแบบเปรี้ยวๆนะครับแล้วเวลาเราเคี้ยวในน้ำแกงส้มมีลูกเขาคันปนเนี่ย มันก็จะแบบ กรุบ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 อย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เพลินดีนะเวลาทานแกงส้มที่เป็นเขาคันนะ เนี่ยนะครับ ดอกก็จะประมาณนี้นะ อันนี้อยู่ตรงนี้เยอะนะฮะไม่ค่อยได้ถ่ายต้นไม้มาหลายวันนะ เนี่ยนะครับ ลองหามาปลูกดูนะครับเพื่อนเนี่ยนะ เขาคันนะ พืชอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอาหารได้แล้วปลูกทิ้งๆไว้ได้เลยนะครับวันไหน อยากจะเก็บมาทำอาหารก็เอาไปเก็บแล้วก็มาต้มก่อนนะฮะต้มให้สุกจนเขาเปลี่ยนสีออกเป็นสีแบบ ช้ำๆนะแล้วบี้ให้เขาแตกแล้วก็เอาน้ำออกให้หมดแล้วก็เอาไปใส่ในแกงส้มนะฮะจะกลายเป็นแกงส้มเปรี้ยวๆที่มี texture แบบเคี้ยวกรุบๆนะอร่อยๆนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเขาคันใครที่อยากจะหาปลูกก็เนี่ยฮะไปหาลูกสุกๆเขาแบบเนี้ยแล้วก็แกะเม็ดมาเพาะชำไว้ก่อนแล้วเป็นต้นก็เอาไปลงดินได้เลยครับสักพักเขาก็จะไหลเป็นเถาเลื้อยไปเองนะ เนี่ยนะเขาจะมีแบบ ความเลื้อยแบบนี้นะครับ เลื้อยไปเรื่อยๆนะ เนี่ยนะครับ ทอดยอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ เกาะขึ้นตามต้นไม้นะครับ จะใช้ค้างปลูกก็ได้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเขาคันในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆ สวัสดีครับ